มาซื้อบันไดผมแล้วมามามาเห็นไผ่รั้วของผมอ่ะเขาว่าจะสั่งไปทดลอง
อ่า ใช้ได้ อ่า
อ่าไม้ก้านไฟเพราะว่าจริงๆเขาใช้
ไผ่รวกอยู่
ไผ่รวกอยู่แล้วเขาทดลองใช้ไผ่เลี้ยงหวานซึ่งมันจะผุไว
อ่า อ๋อไอ้นั่นมันมีความน้ำตาลเยอะ
มันจะ ใช่ใช่มอดกินก็เลยสั่งกาซิลิสลองดู
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เราอยู่สวนมิสเตอร์เคที่เวียงสะครับ
ครับ
ตรงนี้โคกมะพร้าว
ครับสวัสดีครับ
โคกมะพร้าวเวียงสะนะครับเรามาดูการอันนี้เป็นอะไรครับการขายตัวนี้เนาะไผ่ชนิดนี้อะลองอธิบายหน่อย
คือเอ่อที่เห็นนะเป็นการดัด ก็เพราะว่าตัวตัวตัวไม้เนี่ย
โอ้โหตรงเป๊ะเลยเว้ย อ่า
อ่าตัวตัวนี้มันจะโค้งนิดนิดนึง
อ่า
ก็ก็คือถ้าเราไม่เข้ามัดดัดอย่างเงี้ย
อ่า
มันมันจะ ต้องใช้วิธีการดัดไฟอ่ะมัน
อ๋อ
มันเสียเวลาทีเนี้ยพอไม้โค้งเนี่ยเราสามารถดัดได้โดยการมัดให้มันตรง
อ่า
พอมัดให้มันตรงแล้วเนี่ยมาตากแดด
สวยมากเลยเนี่ย
มาตากแดดให้ให้มันแห้งเนี่ยพอแกะมัดแล้วเนี่ยมันจะตรงอย่างเนี้ยพี่แต่ถ้าว่าเรามัดเสร็จแล้วมันลำยังยังเขียวอยู่อ่ะ
อ่า อ่า อ่า
แกะอ่ะมันก็จะโค้งเหมือนเดิมพี่
อ๋อ
มันมันมันจะโค้งจริงๆแล้ว จะจะไม่ได้ตรงขนาดนี้นะตัวตัวไผ่กาซิลิสเนี่ยถ้าไม่ผ่านการมัดเนี่ยคือคือจะไม่ตรงอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า อันนี้อายุของการที่เราตัดมาใช้งานแบบนี้เนี่ย
ประมาณสองปีครับอายุอายุลำประมาณสองปีสองสองปีกว่า
อายุลำสองปีแต่อายุกอล่ะ อายุกอจากกอ
อายุกอ
สามสี่ปีด้วย
ประมาณสี่ปีจริงๆมีลำใหญ่กว่านี้แล้วแต่ว่ามันมันสเปคของเขาอ่ะก็คือ
เราคัด อ่าเอออยากรู้สเปค
เขาเรียกว่าไม้ก้านไฟก็คือเหล็กเหล็กที่เขาไปไปทำเป็นตัวที่จะใส่อ่ะ
อ่า
มันจะเหล็กนิ้วสอง
อ๋อ
คือรูในอ่ะ
อ่าอ่า
นิ้ว นิ้วสองสอง
สองหุน
อ่าใช่
นิ้วสองหุนเปล่า
ใช่นิ้วสองหุนหรือนิ้วสองเซนผมไม่แน่ใจแต่นิ้วสองอ่าสองหุนใช่ใช่
อ่า หุนหุนส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นหุนอ่ะ
ก็คือเนี่ยจะจะใส่เข้าไปในรูเหล็กเนี่ยนิ้วสองได้พอดีพี่
อ๋อ อ๋อนี่คือสเปคของเขาเสียบเข้าไปใน
ครับเขาเรียกว่าไม้อ่าใช่ไม้ก้านไฟพี่คือเขา
แล้วความยาวอยากรู้ความยาวด้วยเจ็ดเมตรถึงไหมเนี่ย
จะทรง อ่าจริงๆอ่ะผมตัดเผื่อไปพี่ก็คือเป็นการซื้อขายครั้งแรกเขาก็ทดลองเพราะจริงๆอ่ะเขา
อ่า
สั่ง ไม้รวกเมืองกาญมาใช้อยู่ทีเนี้ยเขามาเจอ
อ๋อ
มาซื้อบันไดผมแล้วมามามาเห็นไผ่รั้วของผมอ่ะเขาว่าจะสั่งไปทดลอง
อ่า ใช้ได้ อ่า
อ่าไม้ก้านไฟเพราะว่าจริงๆเขาใช้
ไผ่รวกอยู่
ไผ่รวกอยู่แล้วเขาทดลองใช้ไผ่เลี้ยงหวานซึ่งมันจะผุไว
อ่า อ๋อไอ้นั่นมันมีความน้ำตาลเยอะ
มันจะ ใช่ใช่มอดกินก็เลยสั่งกาซิลิสลองดู
แต่ว่าอันอื่นปีหนึ่งได้ไหม
ก็ เอ่อน่าจะประมาณปีหนึ่งจริงๆคือก้านไฟอ่ะตามโคเร่ไปจัดงานที่นั่นอ่ะ
โดยประมาณ อ่า
สักงานสองงานก็คุ้มแล้วครับผมเขา
ก็คุ้มแล้ว อ่า
ก้านไหนหักเขาก็เปลี่ยนใหม่ไปไปไปเรื่อยครับผมก็คือจัดเหมือนงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนอืม อ่าอ่า
เขาเรียกว่าทรงเนี้ยทรงจะเหมือนต้นปาล์มไหมพี่คือปลายมันจะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดูขอขอรูปให้ดูด้วยอ่าผมพอนึกภาพออกเคยเห็นรูป
โค้ง อ่าอ่าอ่า คือคือเป็นเป็นเป็นเหมือนก้าน
อ่า
ก้านของทางปาล์มอ่ะพอพอติดแล้วอ่ะ
อ่า
ก็ก็ เสาไฟต้นเนื้อจะใช้อยู่ประมาณน่าจะสักสามสี่สิบ
โอ้
สามสี่สิบลำอ่ะ
อ่าที่เป็นอ่าเขาเรียกเหมือนก้าน
ใช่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 มันทรงทรงก้านเลยอะ
ตัวนี้จะตรงไหมถ้าเราไม่ดัดมันอ่ะ
คือตรง คือคือมันอย่างนี้ครับพี่
อ่า
มันมันตรงแบบโค้งอ่ะคือไผ่ไผ่ทุกชนิดอ่ะส่วนใหญ่อ่ะที่แบบตรงอย่างนี้ในธรรมชาติอ่ะมันไม่มีเพราะว่ามันมันจะมีใบมีอะไรแล้วมันก็จะโค้งคือคือโค้งอ่ะมันไม่ได้คด
อ่า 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 อ่าอ่า
อ่าแต่แต่ตรงอ่ะ ตรงโค้งคดเนี่ยมันต่างกันไงพี่คือคดเนี่ยมันไปซ้ายไปขวาแต่กาซิลิสอ่ะไม่คือมันจะทรงโค้งโค้งทีเนี้ยถ้าถ้าเราไม่ดัดเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
พอไปก้านไฟแล้วมันไม่สวยมันระเกะระกะครับผม
คุณ
มันมันจะโค้งโค้งโค้งกว้างพี่โค้งกว้างพี่เออแต่แต่ถ้าถ้าถ้าตัดแค่สี่เมตรเนี่ยยังไงก็ตรงเราเราหนีที่โค้งได้ครับสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาตัดทำด้ามไม้กวาดยังไงก็ตรงตัดสั้นอ่ะ
อ่า เออมันไม่ใช่โค้งอย่างนี้ อ่า อ่า
ถ้าไม้สั้นเนี่ยคือเราตัดหนีที่โค้งแล้วมันจะตรงหมดนะ
และแล้วอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
อันอันนี้ประมาณเจ็ดเมตรก็คือจริงๆอะสเปคอะเขาใช้แค่หกเมตรแต่ผม
เจ็ดเมตรอ่า อ๋อแต่ละเพื่อ
ผมเผื่อเขาว่าเขาไปลดปลายหรือว่าลดโคนเนี่ยก็คือเราเราเผื่อไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดสั้นแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้าเกิดมันมันต่อไม่ได้ไงพี่แล้วที่ก็คือผมคุยตรงๆเลยก็
เออ อ่า
เป็นครั้งแรกที่ทดลองทำอะไรอ่ะผมก็เปิดราคาไปสี่สิบบาทเขามารับเอง
อ่า ต่อลำ ต่อลำ
ต่อลำฮะ
ต่อลำนี่มัดละสิบเหรอ
มัดอะไร มัดละสิบครับ
ก็สี่ร้อยมัดละสี่ร้อย
ใช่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 คือมันจะไปช้าตรงตรงตรง
อ๋อก็ไม่ถือว่าแพง ไม่ถือว่าแพงสำหรับคนซื้อนะความรู้สึกลุงนะเพราะว่างานมันละเอียดอะเรื่องของลิอะไรแล้วทำไม่ให้มันถลอกปอกเปิก
ริบปลาย ใช่ใช่ใช่ เขา ใช่เขาซื้อกันอยู่น่าจะอยู่ประมาณหกเจ็ดสิบบาทอะครับถึงร้อยยี่อ่าถึง
อ่าอ่า อ๋อ
ขึ้นอยู่กับว่าถ้าร้อยยี่ก็อาจจะพ่นเลกเกอร์พ่นอะไรให้ด้วยครับผม
อ๋อ
แต่เป็นรวกเมืองกาญนะครับผมแต่อันเนี้ยคือ
แต่อันนี้ก็เป็นตัว
คือผมขายถูกได้เพราะว่าเหมือนกับว่า
เรามีของ
มีของแล้วอยากให้เหมือนเปิดร้านอ่าเปิดตลาดลองดู
เปิดตลาดเปิดตลาดเรียกว่าเปิดตลาดทีนี้ของคุณมีเทคนิคที่จะทำให้มันตรงนี่ถ้าดูจากนี้นี่รัดสักกี่อันเนี่ย
มัน
มันจะมีมีมีข้อ
แล้วสี่สี่สี่ครั้งก็อยู่แล้วครับผม
หนึ่งสองสามสี่อันนี้ถึงห้านะ
อ๋อครับครับ
ห้าห้าเปลาะสี่เปลาะห้าเปลาะ
สี่ อ่าใช่ใช่ใช่มันไปไปไปรัดปลายด้วยปลายมันบานออกไง
อ่าสี่ห้าเปลาะอันนี้เราเป็นเทคนิคที่เราก็อยากเรียนรู้สำหรับคนเป็นชาวสวนนะครับ
เนี่ยเนี่ยถ้า จริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยจะจะเห็นอยู่ว่ามันมันเนี่ยเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เห็นไหมถ้าถ้าถ้า
อ่า แต่รัดแล้วก็สวยเนี่ย
ใช่ใช่ต้องต้องใช้เทคนิคการรัดเข้ามาช่วย
แล้วแล้วอ่าเราจำเป็นต้องตากแดดเพื่อให้มันเบาหรือไง
หนึ่งคือให้มันเบาแล้วให้มันอยู่ตัวครับผมคือคือพอตากแดดแล้วมันแห้งแห้งแล้วมันเหมือนเซลล์มันจะแบบน็อกไว้ที่ความตรงอย่างนี้แล้วครับผมแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราเรา
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ไม่ตากแดดพอ ไปแกะไปใช้มันจะโค้งเหมือนเดิมอีก
สมมติว่างานนี้ไปได้แล้วเราแต่ละกอโดยประมาณเนี่ยคุณได้กี่ลำโดยประมาณหน่อย
โอ้กอนึงเหรอ
อ่าสิบถึงไหม
ปีนึงอ่ะสิบลำสิบลำอัพครับ
อ๋อ
ผมว่าปีนึงอ่ะติดยี่สิบลำอ่ะแต่แต่แต่เราเผื่อไว้เผื่อแบบ
อ่ะ เลอ อ่า
มันโค้งบ้างอ่าสิบลำ
ตีว่าสิบลำ ตีว่าสิบลำต่อกอถ้าจะปลูกกันเป็นเรื่องเป็นราวคำแนะนำจากคุณสมมุติว่าเฮ้ยตัวนี้เดินได้เราอยากจะปลูกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทำอย่างเงี้ยระยะเท่าไหร่ดี
อ๋อ
ระยะปลูกตัวนี้อ่า
ตัวตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะของผมอ่ะผมปลูกสี่คูณสี่แต่ปัญหาของสี่คูณสี่ก็คือไม้สเปคเนี้ย
อ่า
ไม่มีแล้ว <laughs> มันมันใหญ่ขึ้นเอ่อลำลำมันจะใหญ่ใหญ่ใหญ่เกินนะใหญ่เกินทางภาคใต้นะ
มันใหญ่เกินหรือไง อ๋อมันใหญ่เกิน
ก็คือถ้าผมมองว่าระยะที่ที่ ควรจะปลูกนะภาคใต้นะไอ้
อ่า ตัวนี้ สามคูณสามไหวไหมหรือว่า
สี่ สี่คูณสองดีกว่าครับ
สี่คูณสองสองร้อยต้นต่อไร่
ถ้าถ้าสามคูณสาม
ร้อยเจ็ดสิบแปดต้น
มัน มัน สามสามเก้าตารางเมตรใช่ไหม
ร้อยเจ็ดสิบแปด
สี่สอง อ่าอ๋อถ้าถ้าสี่คูณสองจะได้เยอะกว่าไหม
ร้อยเจ็ดสิบแปดต้น สี่คูณสองคือสองร้อยต้น
อ๋อ
ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ว่า
อ่าอ่าแต่แต่ว่าถ้าสามคูณสามมัน
อ่า
มันลำบากกับการจัดการผมมองว่าสี่คูณสองจะดีกว่าเพราะว่ามีช่องว่างตรงกลางให้รถเข้าแล้วก็พวกตัดเอาลงมาทิ้งใบทิ้งอะไรอย่างเนี้ยเพราะว่าอย่างเนี้ยเราเก็บใบหมดไม่มีของทิ้งแต่แต่แต่ถ้าเกิดเป็นไม้สเปคทั่วไปก็ก็
อ่าอ่า ดีกว่า ถนน อื ม อ่า
ไม่ใช่ไม้ก้านไฟเนี่ย
อ่า
ปลายอ่ะเราตัดทิ้งเลย
อ่าอันนี้
เพราะมันมีกิ่งมีอะไรเราไม่ริบกิ่ง
อันนี้งานละเอียดนี่วันหนึ่งอะสมมติว่าเราตั้งใจทำอยากรู้ว่าประสิทธิภาพคนทำงานสมมติเราจะตัดอย่างนี้ขายเนี่ยตั้งใจก่อนหนึ่งคนเนี่ยได้สักกี่ลำสักร้อยลำได้ไหม
ตัด เอ่อเดี๋ยว
ถ้าตั้งใจก่อนตั้งใจทำงานต่อคนน่ะ
ร้อย อ๋อ ลิดลิดข้อด้วยใช่ไหม
อ่าตัดด้วยลิสวยๆอย่างนี้เข้ามัดด้วยเงี้ย
เข้าเข้ามัดด้วย
เลือกเข้ามัดด้วยก็ยิ่งช้าใหญ่
ช้าจริงๆอ่ะผมทำสองคนแก้วติดสามวันนะพี่คือ
โอ้
คือ
ไม่ใช่
คือเรา
ไม่ไม่
เราไม่ใช่มืออาชีพเราทำเล่นๆแต่ใช้กินกินเวลาไปสามวัน
ไม่ไม่ใช่หมายความว่า คือคนซื้ออย่างนี้ได้โคตรถูกพูดกันพูดว่าอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่เพราะกินเวลาไปสามวันเลยเพราะว่า
เออเพราะว่า อ่า
ไปไปตัดวันหนึ่ง
อ่า
ตัดตัดตัดเอากลับมาวันหนึ่งแล้วก็
มะลิ
คืออ่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยตอนตอนนั้นอ่ะข้าวมัดเสร็จแล้วแต่ว่าข้าวมัดไม่สวยลืมอ่ะแก้อีกแต่ถ้ามืออาชีพอ่ะตีว่าร้อยหนึ่งก็ถ้าสองคนก็สองวันจบงานได้ครับ
ต้องมาแก้อีก <laughs> อ๋อสองวันจบงาน
แต่ว่าแขนจะปวดเพราะว่าตอนตอนรีดข้อเนี่ย
ลิ อืม
ไปช่วงปลายเนี่ย มันจะพลาดง่ายพลาดแล้วก็คือขาดเลยครับพี่มัน
อ๋อ
ที่ที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นการทำงานอ่ะแต่ตัวเนี้ยผมมองว่าถ้าตัดแบบ ตัดไม่ตัดแบบ เอาแค่สักสี่เม็ดอะไรอย่างเนี้ย
อ่า
ลำละ ไอ้ยี่สิบบาทผมก็ <laughs> เอาแล้วสู้แล้ว
สู้นะ อ่าทีนี้ทีนี้ถ้าไม่ใช่ก้านไฟไอเดียของไซส์นี้ที่นี่ของของที่อ่าเวียงสะเนี่ย
ครับ ครับ
ไปทางไหนเรื่องอะไรได้แต่ที่ลุงคิดนะก็คือที่เขาบอกว่าตัว อะไรอะที่เป็น ไอเขาเรียกในบ้านที่แปะเออระเนงอะไรน่าจะได้นะ
ระแนง อ่าใช่ ใช่ใช่คือตัวเนี้ยแช่น้ำยาแล้วผิวมันจะสวยแล้วเป็นไม้มีความเบาอ่ะผมมองว่าพวกรั้ว
อ่า
อ่า
อ๋อรู้ว่าเออใช่
รั้วผนังอ่ะผนังรั้วที่กั้นแบบบังตาอะไรอย่างเนี้ยผนังกั้นรั้วอ่าใช่ประดับไม้ไม้แนวทำงานประดับงานตกแต่งอ่ะครับผม
ก็ก็ไปได้นะ แล้วนะปลูกพ่อไงเมื่อกี้บอกสิบ หน่อขึ้นถึงยี่สิบหน่อต่อกอต่อปีนะ
นอนนอนดู ครับผม
หน่อมันดกนะและตัวนี้ลุงเคยมีประสบการณ์ปลูกบ้างก็คือว่าทนแล้งดีมาก
ตัว
ไม่ต้องยุ่งกับมันเลยทนแล้ง
ตัวเนี้ยคือด้ามไม้กวาดไม้กวาดหยักไย่อะไรพวกเนี้ยได้ได้ได้หมด
ได้หมด อ่า
สวยอยู่อะแต่ว่าถ้าตกแต่งเนี่ยก็จะเพิ่มราคาดีกว่าพวกงานเกษตร
อ้าวใครสนใจเรื่องของไผ่กาซิลิสนะครับเอาผลิตภัณฑ์คือลำอ้าวบอกเบอร์หน่อยเฉพาะลำเนี่ย
อ่าศูนย์เก้าห้าสองเก้าสองสี่ห้าหกเจ็ดครับโทรมาได้ครับผม
อ่าแหล่งนี้แหล่งนี้ที่นี่เอาบอกตำแหน่งหน่อยเมื่อกี้พูดคร่าวๆ
ที่ที่อ่าเวียงสะครับผมก็คือคนที่จะซื้อลำก็ต้องอยู่แบบใกล้ๆเนี่ยหรือว่าผ่านเวียงสะ
ทุ่งมา ใกล้ๆนี้ อ่า
ใกล้ๆละแวกนี้ครับผมอำเภอเวียงสะสุราษฎร์ครับ
อ่า โอเคครับ
อายุมากแล้วยังทำงานแบบนี้
เรือ อายุเท่าไหร่ครับคุณพี่นี่ฮะ ห้าสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้แก่โขเนาะ เออสู้ผมไม่ได้เนี่ยสามสิบกว่าฝ่า ใช่สามสิบ ได้ไหม
อ่าเบอร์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 มีฮะศูนย์หกสาม
อ่า
หกสองเก้าห้าศูนย์สามศูนย์
เป็นเสาไฟมีแผนกอะไรบ้างมีไฟ
อ่า เขา เขาจัดงานรับจัดงาน รับจัดงานแล้วก็ยิ่งเทมให้ไปในนี้แล้วกันและเอ่อตั้งรอย
ทุกอย่างเลย แล้วก็แถมอีกแถมแล้วก็แถมอีก
แต่ไอ้ไอ้นี่มันตัดมาเผื่อเพราะว่างานครั้งแรก
มันตรงที่
มันมันจะมีที่เสียบไงแต่
เออ ทีนี้ทีนี้อ่าลูกพี่รู้ไหมเนี่ยชื่อมันนะชื่อไผ่อะไรรู้ยังเนี่ย
ไม่ไปบอกน้ำไหม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่รู้จักหรือยังเขายังไม่บอกมั้งเนี่ยอ้าวอ่า
ไม่รู้จักเลย
ไผ่
อ่าในหัวบอกหน่อยชื่อให้ทางนี้รู้
ไอ้ตัวนี้ไผ่กาซิลิส
อ่า
อ่าหรือว่าไผ่กอแก้ว
ไผ่กาซิลิสกอแก้วนะครับไผ่กาซิลิสนะครับทางนี้ควาราเขาซื้อเขาจะได้ระบุถูก
หรือด้ามไม้กวาด
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่ามันคือไผ่อะไรเพราะที่นี่เขามีไผ่หลายตัว อ้าวโอเค
อันนั้นไอ้ไอ้ไอ้นี่แต้มนะเดียวมันเดี๋ยวไปนั่นได้ก็คือ
เออเดี๋ยวคน
ผม เดี๋ยวไปตกสเปคได้เดี๋ยวหวาผมลาวอ่ะมันคอดเออ
เอออันนี้ของแถมฟรีนะเข้าใจแล้ว
เออแถมแถม
คัดสวยมาก
ใช่ใช่ใช่
สวยมากสุดยอดเลย
เออนี่แหละนี่แหละ
เออนี่ดัดตรงเออ
เอออันนี้คนขับรถนะพี่นี่นะ
ทำไฟด้วย
ทำไฟด้วยนะอายุห้าสิบ
ไฟ
อ๋อนี่ใช่โอ้
สาม อายุห้าสิบสามอันนี้ผมสามสิบห้าแล้วอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ